갑자기 내게 나타나준 너.
สวัสดีค่ะ พบกับน้องเอนะคะ วันนี้นะคะน้องเอจะพาท่านผู้ชมนะคะ มารู้จักกับ RAD นะคะ XL Plus Sport นะคะแคปเปิดได้นะคะว่ารถคันนี้มีอะไรดีมีอะไรพิเศษบ้างตามน้องเอมาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะน้องเอนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะมารู้จักกับรถนะคะ XL Plus Sport คันนี้นะคะ ตัวยกสูงคันนี้นะคะ รถรุ่นนี้นะคะเป็นรถนะคะ เครื่องยนต์ 2002 นะคะ 6 สปีดนะคะ เกียร์ manual นะคะ รุ่นนี้จะมีแต่เกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ จะไม่มีเกียร์ออโต้โซนด้านหน้านะคะนี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับได้ทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะคะ ช่องเสียบ USB นะคะ ทั้งหมด 2 ช่องด้วยกันนะคะนี่นะคะค่ะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นะคะ สามารถนะคะรับโทรศัพท์นะคะ หรือวางสายตรงพวงมาลัยได้นะคะ ได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับเสียงเร่งเสียงนะคะนี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ ตรงนี้ค่ะค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะค่ะรุ่นนี้นะคะทำมานะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ ในการขับขี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะคะนี่นะคะ ภายในนะคะของ XL Plus Sport นะคะ ด้านหลังนะคะนี่นะคะ มีเบาะนั่งนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ขนาดกว้างขวางนะคะ ด้านท้ายของเรานะคะนี่นะคะ มีไฟนะคะ ขนาดใหญ่สามารถมองเห็นระยะไกลมากนะคะ ตามมาด้วยนะคะนี่นะคะ กันชนท้ายของเรานะคะ นี่นะคะ สัญลักษณ์ Ford นะคะ XR Sport นะคะ แล้วก็ Ford แล้วก็ Ranger นะคะนี่นะคะ กระบะของเรานะคะสามารถนะคะรับน้ำหนักได้ 1.3 ตันเลยค่ะ ส่วนยางของเรานะคะ นี่นะคะ ยางของเรานะคะตามมาด้วยแม็กยางของเราเนาะแม็กยางของเรานะคะแม็กสีดำนะคะ จากโรงงานนะคะ แล้วก็ขอบ 17 นะคะ ท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะรถที่น้องเอ๋พาชมนะคะ XL Plus Sport นะคะ ถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าคะถ้าน้องเอ๋แจ้งนิดนึงนะคะ ราคาเต็มๆนะคะของรถ XL Plus Sport รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 692,000 บาทค่ะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่าส่วนลดเท่าไหร่ มีของแถมของแต่งอะไรให้กับท่านผู้ชมบ้างนะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ มาได้ที่เบอร์ 0979199656 นะคะ ว่ามีแคมเปญพิเศษดีๆ อะไรของฟอร์ดอุตรดิตถ์บ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักสอบถามน้องเอมาได้นะคะ วันนี้น้องเอก็ขอตัวบ๊ายบายลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
어쩔 수 없는 걸 널 보면.